แนวทางการสัมภาษณ์ผู้บริหารพรไพลินริเวอร์ไซด์สังขละบุรี เพื่อประชาสัมพันธ์อย่างมืออาชีพ เป้าหมาย สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ กระตุ้นการมีส่วนร่วม และเพิ่มการมองเห็นแบรนด์ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ก่อนการสัมภาษณ์ ทำความเข้าใจแบรนด์ ศึกษาข้อมูลของพรไพลินริเวอร์ไซด์ให้ละเอียด เช่นประวัติ จุดเด่น กลุ่มเป้าหมาย และคู่แข่ง กำหนดประเด็นสัมภาษณ์ เตรียมคำถามที่ครอบคลุมทั้งเรื่องราวของโรงแรม วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร และประสบการณ์ของลูกค้า คำนึงถึง SEO ค้นหาคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องเช่น พรไพลินริเวอร์ไซด์ สังขละบุรี โรงแรมกาญจนบุรี พักผ่อนริมแม่น้ำ เพื่อนำไปใช้ในการสัมภาษณ์และสร้างคอนเทนต์ ข้อเสนอแนะในการสัมภาษณ์ สร้างบรรยากาศผ่อนคลาย ทำให้ผู้บริหารรู้สึกสบายใจเพื่อให้ได้คำตอบที่เป็นธรรมชาติและน่าสนใจ เน้นเรื่องราว ถามคำถามเปิดเช่น ทำไมถึงเลือกเปิดโรงแรมที่สังขละบุรี อะไรคือแรงบันดาลใจในการสร้างพรไพลินริเวอร์ไซด์เพื่อให้ได้เรื่องราวที่น่าประทับใจ เน้นประโยชน์ของลูกค้า สอบถามเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวก กิจกรรม และประสบการณ์ที่น่าจดจำของลูกค้า ถามถึงวิสัยทัศน์ในอนาคต เพื่อนำไปสู่การสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับแผนการพัฒนาของโรงแรม บันทึกเสียงและวิดีโอ เพื่อนำไปตัดต่อและสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบ แนวทางการสร้างคอนเทนต์ บทสัมภาษณ์ ตัดต่อคลิปวิดีโอหรือเขียนบทความจากการสัมภาษณ์ เรื่องราว สร้างเรื่องราวที่น่าสนใจจากคำตอบของผู้บริหาร เช่นเรื่องราวเบื้องหลังการออกแบบโรงแรม แนะนำสถานที่ สร้างคอนเทนต์ที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงโรงแรม รีวิวจากลูกค้า รวบรวมรีวิวจากลูกค้าจริงมาประกอบ โปรโมชั่น สร้างโปรโมชั่นพิเศษเพื่อกระตุ้นการจอง การเผยแพร่และการตลาด ช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์โรงแรม โซเชียลมีเดีย Facebook Instagram TikTok Google My Business ช่องทาง OTA Agoda ลิงก์ไปที่ Booking.com ช่องทางออฟไลน์ สื่อสิ่งพิมพ์ท้องถิ่น งานอีเวนต์ โปสเตอร์ SEO ใช้คีย์เวิร์ดที่กำหนดไว้ในการสร้างคอนเทนต์และตั้งชื่อไฟล์ Hashtag ใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องเช่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรไพลินริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังขละบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาญจนบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรงแรมริมน้ำ ตัวอย่างคำถามสัมภาษณ์ อะไรคือสิ่งที่ทำให้พรไพลินริเวอร์ไซด์แตกต่างจากโรงแรมอื่นๆในสังขละบุรี ลูกค้าส่วนใหญ่ของโรงแรมเป็นใคร และอะไรคือสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบ มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้ลูกค้าได้ทำบ้าง อะไรคือเป้าหมายในอนาคตของพรไพลินริเวอร์ไซด์ หมายเหตุ การสัมภาษณ์ที่ดีจะช่วยให้คุณได้ข้อมูลเชิงลึกที่เป็นประโยชน์ในการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและดึงดูดลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องการให้ช่วยเพิ่มเติมในส่วนไหนอีกไหมคะ เช่นการเขียนบทความ การสร้างสรรค์วิดีโอ หรือการวางแผนการตลาด คำแนะนำเพิ่มเติม ความเป็นส่วนตัว ขออนุญาตผู้บริหารก่อนที่จะเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว ลิขสิทธิ์ ตรวจสอบลิขสิทธิ์ของภาพถ่ายและวิดีโอที่นำมาใช้ การวัดผล ติดตามผลการเผยแพร่คอนเทนต์เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์ในอนาคต ขอให้ประสบ แนวทางการเขียนคอนเทนต์ออนไลน์สำหรับ Facebook พรไพลินริเวอร์ไซด์สังขละบุรี เป้าหมาย สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ กระตุ้นการมีส่วนร่วม และเพิ่มการมองเห็นแบรนด์ผ่าน Facebook โดยคำนึงถึง SEO และการใช้แฮชแท็ก วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายและจุดเด่นของพรไพลินริเวอร์ไซด์ กลุ่มเป้าหมาย นักท่องเที่ยวที่